สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับมาด้วยรถไฟฟ้านะมาลงสถานีสามย่านนะแล้วก็เดินออกมาลอดอุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์ก็จะมาขึ้นตรงจุดนี้นะครับตรงนั้นเป็นแบบทางลงอุโมงค์นะครับเดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางด้านหน้านี้เลยฝั่งด้านนี้ก็จามจุรีสแควร์นะครับอันนี้คือเป็นบรรยากาศภายในห้างแต่ว่าวันนี้ซันจะไม่ได้มาเดินห้างนะครับซัน4 โมงเย็นนะครับแต่ว่าแดดก็อาจจะยังจัดอยู่ถือว่าแดดแรงอยู่นะครับเดี๋ยวบรรยากาศก็ มิตรทาวน์ออฟฟิศนะครับเป็นออฟฟิศเขา มีแบบว่าร้านอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะเดินออกไปทางนี้นะครับเพื่อที่จะเดินไปถนนบรรทัดทองคิดว่าวันนี้นะฝนน่าจะยังไม่ตกเนาะ คือจริงๆอ่ะตอนนี้ถ้าเรามาแนะนำให้มาช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือถนนบรรทัดทองก็อาจจะยังไม่ได้ตั้งร้านอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่าซันก็จะไปเดินเล่นที่ตรงตลาดสามย่านก่อนนะครับ นี่บรรยากาศนะฮะ รถเยอะเชียว หลังจากที่เราเดินมาจากบริเวณด้านหน้าของสามย่านมิตรทาวน์นะครับมาจากอุโมงค์สามย่านเนาะแล้วก็มาถึงที่จุฬาลงกรณ์ซอย15นะครับเดี๋ยวซันจะเดินเข้าไปในซอยนี้นะก็คือเดี๋ยวพาแบบไปเดินเล่นไปเดินดูบรรยากาศนะครับตอนนี้คือเป็นบริเวณสามย่านนะแล้วก็จริงๆสามย่านตอนค่ำก็จะมีของขายเยอะเหมือนกันนะนี่ก็คือมาถึงปุ๊บก็เจอร้านคาเฟ่เล็กๆเลยตรงนี้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวนี้มีแบบ อ๋อปิดกัน2 ทุ่มเนี่ยน่ารักจังเลยเนี่ยเป็นร้านกาแฟนิดนึง เดินกันต่อ เดินกันต่อเนื่องเนี่ยมีร้านตำยั่วยั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเข้าซอยนู้นเลยนะครับ มันจะมีแบบว่าร้านของกินร้านกาแฟอะไรเล็กๆอ่ะเนี่ยต่างชาติเขาก็มาเที่ยวกันนะ คือมันจะได้ feel แบบ โบราณโบราณอ่ะ แต่ว่าแถวเนี้ยเขาก็จะขายของช่วงกลางวันนะครับช่วงแบบ7-8 โมงเช้าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็จะเป็นแบบโซนขายของให้นักศึกษานะ นี่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทุกคนหลังจากที่เราเดินเข้ามาในซอยนะครับอันนี้ก็จะมีแบบว่าร้านน้ำเงี้ยวร้านขนมจีนอะไรเงี้ยนะเนี่ยอันนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นส่วนมากก็จะเป็นร้านของกินแบบเล็กๆเฮ้ยอันนี้ก็เป็นร้านกาแฟ มันดูมืดๆจังเลยอะข้างในอะ มองไม่เห็น อ๋อมันเป็นแบบกระจกมืดๆนะอันนี้ก็จะมีแบบว่า กระเพรา นี่ ร้านกระเพราร้านอะไรอย่างเงี้ยนะ วิไปดูตรงนู้นดีกว่าเหมือนตรงนู้นจะแบบน่ารักเลย ดู ร้านตรงนู้นน่ารักดี อ๋อนี่มีแบบร้านกาแฟร้าน อาหารอะไรเงี้ยนะครับ ยาวๆเลยเนี่ยแล้วนี่ก็น่ารักเนาะ เป็นร้านแบบ น้ำแข็งร้านคาเฟ่ นี่ไง มันแบบ มีร้านเล็กๆน่ารักน่ารักเต็มเลยอ่ะ อันนี้อุ้ยร้านตัดผมเยอะเหมือนกันนะแถวเนี้ย นี่ร้านตัดผม ร้านตัดผมเขาแต่งสวยเนาะแต่งเหมือนคาเฟ่เลยอ่ะ หรือคาเฟ่แต่งเหมือนร้านตัดผม นี่ร้านอาหารตามสั่ง อยู่ทางซ้ายมือแต่ว่ารถจอดเยอะไปนิดนึงไง <laughs> รถจอดเยอะไปนิดนึงมันก็เลยแบบ <laughs> ไม่มี เฮ้ยอันนี้ก็คาเฟ่นี่ มีแบบว่าร้านอาหารนี่เหมือนคนจะเยอะอยู่นะร้านเนี้ย ไหนดูซิ ว่าเดินมานะครับมันก็จะมีแบบอีกหนึ่งคาเฟ่อยู่ตรงนี้ตอนนี้ปิดประมาณ6 โมงเย็นเนาะด้านใน แต่แบบหอมของกินหอมข้าวมากเลยอะ <laughs> ข้าวอยู่ไหนอะทำไมแบบกลิ่นหอมมากเฮ้ยด้านหน้านี้ก็มีคาเฟ่อีกหนึ่ง พาไปเดินเล่นก่อนก็คือเดินเล่นแถวๆนี้แหละก่อนที่เราจะไปเดิน ถนนบรรทัดทองบรรทัดทองเราจะไปเดินสักประมาณ6 โมงเย็นนะครับอ๋ออันนี้ก็เป็น ร้านกาแฟเหมือนกันวิร้านกาแฟเยอะเหมือนกันเนาะทุกคนเรามาเค้กต้นกกอีกแล้ว <laughs> นี่มีแบบว่าเค้กน่ากินน่ากินเลย มีแบบ เค้ก มันเป็นแบบเป็น มีชาไทย แล้วก็เหมือนแบบมีเป็นเค้กส้มอะไรเงี้ยนะเยอะแยะเลยแล้วแต่ว่าเราจะกินอะไรอุ้ยด้านนู้นก็มีฮอตโตบัน น่ารักเจียว โอ้ตรงนี้ Happy Cat Cafe and Coffee อุ้ยเป็นแบบร้านคาเฟ่น้องแมว <laughs> อุ้ยน้องแมวเต็มเลยเนี่ยถ้าใครแบบว่าสนใจนะก็คืออยู่ตรงนี้เลย ซอยอะไรไม่รู้เราก็เดินมาเรื่อยๆเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับเค้กต้นกกนะครับมีแบบร้านน้องแมวน้องแมวนั่งน่ารักเชียว อันนี้ก็จะมีแบบโอ้ร้านเดี๋ยวนี้คือเขาทำเป็นร้านคาเฟ่กันเยอะเหมือนกันเนาะ เค้กส้มเค้กส้มช็อกต้นเค้กต้นกกในตำนานมากินบ่อยอยู่ โอ้ อันนี้ร้านแบบร้านอาหารเยอะเหมือนกันเนาะ เปลี่ยนไปเยอะอยู่ ร้านค้า เนี่ย เขาจะทำเป็นแบบ feel ร้านส่วนมากเดี๋ยวนี้คือเขาไม่ได้ทำร้านใหญ่แล้วนะเขาจะทำเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักแบบทำร้านเล็กๆเฉยๆอุ๊ย อันนี้ก็เป็นอ๋ออันนี้เป็นแบบร้านกาแฟโอเอซิสรู้สึกแบบร้านกาแฟโอเอซิสแถวบ้านเราจะเปิด24 ชั่วโมงโหคนเต็มเลยอ่ะ มีบ้านผลไม้ <laughs> น่ารักจังเลย เป็นแบบ ร้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะ เดินไปเดินมามาออกที่จุฬา44 นะครับ นี่ โอ้ ร้านค้านี่มีข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้ด้วย ร้านอาหาร อันนี้คือบล็อก28นะครับ ก็คือเดินจริงๆอ่ะโซนตรงสามย่านตรงนั้นน่ะมันก็เป็นคาเฟ่ร้านเล็กๆนะเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า นี่มีแบบว่า ร้านกาแฟร้านดอกไม้ อันนี้เป็นแบบ ร้านกาแฟ เนสกาแฟปิด6 โมงเย็นตอนนี้ประมาณแบบ4 โมงเย็นแล้วอะเนี่ยที่เราเดินมาเราเดินเมื่อกี้เราไม่ได้เดินฝั่งทางด้านนอกนะเราเดินแบบด้านในมา เดินมาจากสามย่านมิตรทาวน์นะครับเดินเล่นๆมาเรื่อยๆนะทุกคน เรื่อยๆเรียงๆ ตรงนู้นก็จุฬา ถ้าเราเดินตรงไปนี่ตลาดสามย่านนะไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาจะมีข้าวกินมีแบบร้านขายของยังเยอะอยู่หรือเปล่าเนาะ อันนี้เป็น ร้านคาเฟ่ White Flower Cafe ปิด3 ทุ่ม นู่น ตลาดสามย่าน ลองเดิน บล็อก28อ๋อมีวีแกนด้วยไงครัวดอกไม้ขาวอ่ะ เป็นอาหารวีแกน เดี๋ยวลองแบบเดินดูด้านนี้นะ นี่คือบล็อก28โอ้โหทำไมมันร้อนจัง <laughs> ทำไมแดดร้อนขนาดนี้ นี่ตอนนี้คือบล็อก28เฮ้ยนี่เขามีแบบร้านคาเฟ่อันนี้ก็เป็นร้านคาเฟ่เหรอ อ๋อ ชิลมาก นี่ไปเข้าต้องเข้าทางไหน อันนี้ด้านหน้าเขา บอก28เดี๋ยวเราเดินเราลองเดินไปดูฝั่งด้านนู้นดีกว่าทุกคน ตรงนี้เป็นที่จอดรถ อ๋อ สามย่านตลาดสามย่านอยู่ตรงนู้น นี่มี ร้านของกิน ตรงนี้เป็นนาลายพิซเรีย โอ้โห เหมือนร้านปิ้งย่างเลยอะ เขาทำสวยดีเนาะ เป็นเนี่ยชอบถนนเขามากเลยมากี่รอบก็ ชอบถนนเขาดูเรียบมันดูเรียบมันดูสวยอะ เวลาขับมอเตอร์ไซค์นี่อย่างสวยเลยนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรอะ น่ารักดี ด้านหลัง เฮ้ยโซนนี้มีแบบร้านกาแฟ เล็กๆเล็กๆน้อยๆนี่ ตอนนี้เป็นแบบร้านทำเล็บนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟเหมือนกัน ร้านกาแฟแบบ ใหญ่โต ตอนนี้เราอยู่บล็อก 28 นะครับ แล้วก็นู่นร้านกาแฟแบบร้านนี้ใหญ่อยู่นะ อากาศเย็นสบายมากเลย นี่ คือเราอาจจะไม่ได้แบบ นั่งคาเฟ่อะไรเยอะนะทุกคน เพราะว่า <laughs> ตอนนี้คือ 4 โมงเย็นแล้วอะถ้าไปกินแบบพวกชากาแฟอะไรเงี้ย ก็ <laughs> จะไม่ได้นอน แต่ก็น่าจะไปกินอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะไปกินแบบนู่นอยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่ตอนนี้เราตรงนั้นที่เราเห็นอยู่เป็นแบบบล็อก 28x นะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะเนี่ยสามารถเดินไปตรงนั้นแล้วก็เดินไปทะลุได้เลย แต่ว่าซันอาจจะไม่ได้ไปฝั่งทางนู้นนะเพราะว่าเคยไปแล้ว เราจะไปถนนใหญ่ แล้วเราก็จะไปเดินเริ่มตั้งแต่แบบว่าต้นทางของถนนบรรทัดทองเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือน่าจะยังไม่ได้เดินนะ เดี๋ยวจะไปนั่งคาเฟ่ว่าจะมีแบบคาเฟ่ นั่งพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะคือเดี๋ยวไปนั่งเล่นแล้วก็ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งว่า จะไปเดินกี่โมง ฟ้าฝนน่าจะไม่ตกนะ ฟ้าแบบสว่างขนาดนี้ ถ้าอยู่ดีๆฝนตกมานี่ก็ <laughs> จบเฮ น้องแมว แมว แมว จุฬา5เหรอ นี่ไง โอ้ยนี่มีคาเฟ่ โอ้ คาเฟ่น้องซอน คาเฟ่น้องซอนสาขานี้ใหญ่จังเลยอ่ะ มีตั้ง3ชั้นเลยเหรอ โอ้นี่ถ้าเดินไปอีกนิดนึงก็คือเป็น ถนนบรรทัดทองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปตอนนั้นนะอุ้ยเนี่ยมานั่งเล่นคาเฟ่น้องซอนก่อน ปิดกี่โมง อุ้ยปิดตั้ง2 ทุ่ม เดี๋ยวนั่งพักผ่อนกันนะทุกคนมันร้อน เดี๋ยวแบบสัก6 โมงเย็นเดี๋ยวเราเดินออกไป ตอนนี้อยู่ที่จุฬาลงกรณ์ซอย5นะฮะ